ค่ำคืนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราถ่ายทอดสดจาก Max Muay Thai Stadium pattaya ครับอยู่ที่พัทยากลางนะครับและมีแฟนมวยที่น่ารักวันนี้เต็มความจุนะครับพันเศษๆนะครับแล้วก็ยังมีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่รับชมผ่านช่องแปดในขณะนี้อีกหลายล้านครัวเรือนนะครับเราจะเป็นสักขีพยานพร้อมกันนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การชิงเข็มขัด champion
And now the time that you all have been waiting for, a final match of our fifty-seven kilogram tournament championship. Who will be the champion? Let's find out. และวินาทีต่อจากนี้ไปครับ เรามาร่วมลุ้นกันว่า ใครจะเป็นแชมป์คนที่ หกสิบสาม ในรุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับ
เขาทั้งสองคนพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมทางบ้านพร้อมที่นี่พร้อมไปเจอกันเลยนะครับนักชกมุมน้ำเงินคนนี้จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีรอบจัดหมัดหนักพร้อมปิดบัญชีนะครับฉายาไอ้หมัดตะลุมพุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับปรบมือต้อนรับป้อมปืนปออ่าวทะเลบางสะเล
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับ A final match, ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the blue corner. Let's hear it for ป้อมปืนปออ่าวทะเลบางสะเร
เป็นคู่ชิงที่ผมคิดว่าน่าจะสูสีและคู่คี่กันมากๆนะครับนักชกมุมแดงคนนี้จากจังหวัดระยองอายุมากกว่าหนึ่งปีครับยี่สิบห้าปีถอยหลังหกล้มนะครับเป็นมวยบุกฉายาของเขาคือแรมโบ้เมืองระยองครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับปรบมือต้อนรับโชคปรีชาเยวลิขิตยิม
ขอเสียงปรบมือให้กับนักชกจากจังหวัดระยองนะครับ Ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the red corner coming from Rayong. Put your hands together and welcome โชคปรีชา เยวลิขิตจิม
ไปลุ้นกันเลยนะครับใครจะได้ champion ครับ
เอาละครับวันเวลาที่แฟนมวยรอคอยนั้นเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
คู่ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำฟาวล์เด่นอย่าซ้ำกันนะโอเคแต่ฟันยาง
คู่ชิงชนะเลิศ the Champion muaythai ตัดเชือกครั้งที่หกสิบสาม ประวัติศาสตร์ต้องจารึกแล้วครับว่าระหว่างโชคปรีชา เยาวลิขิตยิมแรมโบ้จากเมืองระยองกับป้อมปืนปออ่าวทะเลบางสะเลไอ้หมัดตะลุมพุกจากนครศรีธรรมราชใครจะยืนแป้นเป็นแชมป์ครับ
ต้องบอกว่าคู่นี้เหมาะสมกันทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกการผ่านมวยอายุทางด้านโชคปรีชาแก่เพียงกว่าเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับรวมไปถึงสไตล์การชกครับหมัดหนักรุนแรงเอาเลยครับกระพริบตาไม่ได้ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศในพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
โอ้โหมาแล้วครับอาวุธคนละดอกคนละที่รูปร่างส่วนสูงต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าเลยครับคู่นี้
ดูโอ้โหจังหวะเสียบขวาเอาเลยครับแลกหมัดกันแล้ว
โอ้ โอ้ยโดนต่อโดนโอ้ยหมัดฮุกขวาครับอ่าล่วงครับ
อ้าว โอ้พลาดเจอหมัดฮุกขวาของทางด้านป้อมปืนหงายท้องลงไปเลยครับโชคปรีชา
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับอย่างที่บอกว่าอย่ากระพริบตาครับ
เอาละครับ เอาต่างคนต่างมีดีครับต่างคนต่างหนักครับ
โดนไปแล้ว
กระพริบตาไม่ได้ครับ
โดนไปแล้วหนึ่งนับครับสำหรับโชคปรีชาใครโดนใครก่อนเท่านั้นเองครับคู่นี้ จะปิดเจอล็อกล่างแล้วเสียบใน
โอ้
ดูครับแม่กรรมการสั่งขึ้นไปเดินปรีเข้ามา
เอาสวนด้วยหมัดเหมือนกันครับป้อมปืนฟันด้วยศอกแล้วล็อกในตีโชคปรีชากดลงมา
เรื่องเก่ากระดูกประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับสูสีคู่ขี้โดนไปก่อนครับโชคปรีชาตั้งกำแพงคาไว้ป้อมปืนล็อกในแม่หาจังหวะกดแขนมาแล้วตีเจาะเข้าไปที่ต้นขาซ้าย
โอ้ อ่าลูกกดแขนคู่ต่อสู้แล้วก็เจาะด้วยเข่านี่อันตรายครับอ้าวแล้วหมัดซ้ายของโชคปรีชา
เสียบเด้งตีมากันคนละทีสองทีครับโอ้โหไม่ได้ดูที่ไหนแน่นอนถ้าไม่ใช่เวที max muaythai สเตเดียม pattaya ครับคู่มวยมันๆแบบนี้
สวนด้วยศอกแล้วก็ล็อกในป้อมปืนพยายามกดแขนไว้แล้วตีตี
โอ้โหดูครับมาอาศัยวงในครับในช่วงยกแรกเอาละครับตบมาหนึ่งสองล็อกขวางหน้าแล้วเสียบเสียบขวา
โอ้โหมันจริงๆครับนี่ครับโอ้ยสวนด้วยหมัดซ้ายแล้วตั้งแขนสู้ครับ
จะกดแขนมาเด้งตีเข้าไปครับป้อมปืนโชคปรีชาต้องเล่นเกมเอาคืนให้ได้ครับพลาดไปแล้วหนึ่งนับครับดูครับแม่วงในรวบใต้ปีกครับตีไม่ถนัด
โอ้ยสวนด้วยหมัดเข่าต่อเข่าหมัดต่อหมัดศอกต่อศอกครับ
เด้งตีดูครับแลกกันทีต่อทีครับโอ้เบียดกันจริงๆครับคู่นี้ซ้ายวางแข้งซ้ายเจอหมัดสวนเข้าไปแล้วตามด้วยศอก
โอ้ มาแล้วครับศอกต่อศอกนี่ครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมกดแขนไว้ครับป้อมปืนแล้วก็กระซวกด้วยเข่าโชคปรีชา
โอ้โหแล้วบวกซ้ายบวกซ้ายอีกแล้วครับหมัดที่สองโอ้ย
โอ้ย
โดนครับป้อมปืน
ต่างฝ่ายต่างโดนอ่าหน้า
โอ้
หน้าสะบัดไปเลยครับป้อม ปืน
ต้องผวาเข้ามาก่อนเลยครับเจอพิษหมัดของทางด้านโชคปรีชา หมัดซ้ายเข้าไป เอาเลยครับ
โอ้
โอ้ทนได้ครับทั้งคู่
อ่าระทึกขวัญจริงๆครับดูครับ โอ้คนเป็นโรคหัวใจนี่ห้ามดู
โอ้โหดูครับท่านผู้ชม เอาเลยครับปักหลักพยายามจะขวางหน้าโอ้คู่นี้สไตล์คล้ายกันครับ หมดยกแรกครับ ห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหนครับ คู่ขี้สูสีกันจริงๆครับสมแล้วครับกับที่เป็นผู้ชิงชนะเลิศในรุ่นพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม champion คนที่หกสิบสาม จะเป็นใครครับแต่โชคปรีชาเยวลิขิตยิมครับพลาดท่าเดี๋ยวดูครับโดนจังหวะไหนครับ จังหวะบวกมาโอ้โหดูครับฮุกขวาครับซัดเข้าไปที่ซอกคอ กึ่งปลายคางครับศอกขวานี่พยายามจะขวางหน้า บวกศอกซดกันเลยครับหัวนี่ปักชนกันเลยครับ ดูครับแล้วนี่ครับ หมัดซ้ายของโชคปรีชาครับทำเอาป้อมปืนนี่หน้าสะบัดเลยครับกาดหลุดไปครับ
โอ้โห ดูครับหน้าหงายเลยครับอืม โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เรียกได้ว่าใครน็อกใครเลยครับคู่นี้พลาดไปแล้วหนึ่งนับครับ
อ่า เอาละครับป้อมปืนล็อกในมีตุนอยู่โอ้แต่ศอกซ้ายของโชคปรีชา
แต่เสียนับเสียเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับกับเวทีของเรา กดลงมาแล้วเสียบ
โอ้โหดูครับ ครบเครื่องจริงๆครับ
พยายามจะตีเหน็บเข้าไปครับ
หมัดต่อหมัดศอกต่อศอกเข่าต่อเข่าครับใครดีใครอยู่ล็อกในตีป้อมปืนเสียบด้วยซ้าย
ป้อมปืนพยายามจะใส่วงในครับ
โอ้แต่หน้านั้นต้องบอกว่าบวมปูดทั้งคู่เลยครับ
โอ้โห ดูครับกดแขนแล้วเสียบซ้ายบิดเหลี่ยมมาเททิ้งลงไป
โอ้โหทำได้ดีครับโชคปรีชา
โอ้โหแล้วแม่หัวนี่ปูดไปแล้วครับป้อมปืนที่ศอก
เอาโชคปรีชากดมากระซวกโอ้ยเอาแรงขึ้นมาครับ
โอ้โหดูครับตรงบริเวณ เหนือคิ้วทางด้านขวาครับบวมเป็นลูกมะนาวเลยครับป้อมปืน้
โอ อ่าเอาละครับเกมสนุกเลยครับพอปืนเบียดเข้ามา โอ้และศอกซ้ายของ โชคปรีชาและเสียบด้วยเข่าขวาเอาเอาป้อมปืนแทงด้วยซ้าย
ดูครับจังหวะกดลงมาเสียบขวาโชคปรีชาป้อมปืนพยายามจะเอาคืนครับแม่พยายามเลือกออกอย่างชัดเจนครับ กดเข่าซ้ายเข้าไปล็อกในเสียบขวาแลกกัน แล้วตกมาเสียบขวา
โอ้ สนุกจริงๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับดูครับ อ่าพอปืนพยายามจะสวนด้วยหมัด อ่าโชคปรีชาตี
นี่แหละครับโอ้ศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศครับ
โอ้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับอ้าวแตกแล้วครับโชคปรีชาบริเวณหางคิ้วทางด้านซ้ายครับ
เสียบขวาตั้งกำแพงคาไว้ครับโอ้โหจังหวะนี้ แต่ป้อมปืนนี่ยังไม่แตกครับปูดเฉยๆ
เอาโอ้โชคปรีชาพยายามจะกดลงมาตี ต่อยด้วยหมัดซ้ายป้อมปืน
โอ้ แรงจัดจริงๆครับในช่วงยกสองเสียบซ้ายป้อมปืนคืนด้วยหมัดเอาเลยครับยืนบวกอ้าว
เอา แรกเลยครับป้อมปืน
โดนของป้อมปืนก็มีหน้าสะบัดเหมือนกันครับ โชคปรีชาล็อกในเสียบขวาเด้งตีกระตุกประเทศทิ้งอีกที
โอ้ย
โอ้โหจังหวะนี้
เอาครับเอา ขึ้นมาโชคปรีชาล็อกในล็อกในตี
โอ้ละเลงเลือดครับใบหน้าของทางด้านโชคปรีชาครับแต่เครื่องนี่แกร้อนแล้วครับ เจอดักด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบในเสียบในเสียบในอีกโอ้โห จัดหนักจัดเต็มครับ
อ้าวแข้งขวามาแล้วครับโชคปรีชาแม่ป้อมปืนพยายามจะสวนด้วยหมัด ปักหลักแรกเลยครับ
โอ้ดูครับเด้งตีเข้าไปหนึ่งทีหมดยกที่สองครับ
โอ้เดือดจริงๆครับ
เสียงปรบมือไปกำลังใจให้กับนักชกทั้งคู่ครับ ซึ่งต้องบอกว่า ใช้คำว่ามันอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องโคตรมันเลยครับคู่นี้ ดูครับหมัดซ้าย พยายามจะใช้เหลี่ยมครับวงในเจอบิดเหลี่ยมเททิ้งลงไปแบบนี้สองครั้งครับ ที่เห็นกันชัดๆต้องบอกว่าแม่ทำเอาแรงของทางด้านป้อมปืนนี่ลดไปเยอะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าได้กันคนละยกเลยครับมาถึงยกที่สามใครจะได้แชมป์ครับสามนาทีที่เหลือ
เอาละครับพยายามจะล็อกในครับโชคปรีชา เสียบซ้ายเสียบซ้าย ป้อมปืนดันออกมายิงหมัดหนึ่งสองเจอแข้งซ้ายเกี่ยวได้คืนด้วยหมัด
โอ้โห เอาละครับ ป้อมปืนจับเครื่องชนต่อยหมัดโอ้มาแล้วครับหมัดของป้อมปืนโชคปรีชาก็สวนโอ้ยมาคนละดอกคนละทีดึงแล้วคืนด้วยหมัด
โอ้ยดูครับล็อกในมาแล้วครับโอ้สถานการณ์แบบนี้ เจอพิษหมัดของป้อมปืนเข้าไป อย่าลืมนะครับโดนหมัดไปนับหนึ่งน็อกหนึ่งนับไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยแล้วเจออีกแล้วครับหมัดของป้อมปืนมาเป็นชุดเลยครับ
พยายามจะ รวบใต้ปีกครับ เอาละครับกรรมการแยกมาป้อมปืน ดูครับจังหวะไล่แขน พยายามจะอาศัยวงในครับโชคปรีชา
โอ้ย ครับป้อมปืนขยับเข้ามาโชคปรีชาพยายามจะล็อกในป้อมปืนล็อกล่างตี
โอ้โหดูครับ วัดกันอย่างสนุกดูเดือดครับ วางแข้งซ้ายดักเอาไว้ครับ
มาโอ้ยแข้งซ้าย แล้วล็อกล่างโชคปรีชาพยายามจะตั้งกำแพงคา
โอ้ เอาละครับ สั่งเดินซ้ายกับซ้ายชกโอ้ยบวกหมัดกันครับ
เอาคนละดอกคนละที
อ้าวจังหวะนี้ไปก้มลงเจอเสียบขึ้นมาครับ
เอาว่ากันต่อ ป้อมปืนเบียดเข้ามา
โอ้ พยายามจะเดินขยับเข้าไป
ไล่แขน
ดูครับแม่วงในโอ้เริ่มแผ่วเหมือนกันครับป้อมปืน
โอ้โหโดนวงในของโชคปรีชาเข้าไปนี่ออกการไม่ดีให้เห็นแต่พยายามจะต่อยหมัดโชคปรีชาล็อกในแล้วตี ป้อมปืนอ่า
โอ้ ดูครับ มาดีด้วยกันทั้งคู่พยายามจะเดินเสียบซ้าย บิดกระชากมาเททิ้งอีกหนึ่ง้ที
โอ ได้ลูกแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับโชคปรีชา ป้อมปืนลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาพยายามจะอาศัยหมัดแล้วครับ
โอ้ยังแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับโชคปรีชา อ่าป้อมปืนพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายโชคปรีชาพยายามจะล็อกใน
ดูครับโอ้ จัดหนักจัดเต็มจริงครับคู่นี้ ขยับมาเจอแข้งขวาแล้วเสียบซ้าย ไม่มีหมดจริงๆครับโชคปรีชาถึงแม้ว่าจะโดนนับแล้วก็แผลแตกนะครับ
โอ้โห แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับ อ่าป้อมปืนเบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายโชคปรีชาลัดล่าง
แล้วโอ้กระชากหักเหลี่ยมพวงมาลัยครับเททิ้งลงไป
โอ้โหเอาพยายามจะต่อย แล้วตั้งแขนสู้ครับ
ดูครับโอ้โหเสียบขวา กดด้วยซ้ายคืนไปยิงด้วยซ้ายยิงด้วยซ้ายแม่เอาอีกแล้วครับเอา
โอ้ต่อยลำตัวต่อยไปหน้าเอ้า เอ้า ป้อมปืนต่อยด้วยฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกขวา
โอ้โหหากมีอีกสิบวินาทีแล้วก็ครับเชื่อได้เลยว่ายุ่งแน่แน่
เดี๋ยวเราเฮกันครับเดี๋ยวเราเฮกัน
อ่าแต่นี่เลยครับสามนาทีที่ผ่านมาต้องบอกว่าสนุกดุเดือดจริงๆครับฮุกซ้ายเติมด้วยซ้าย แล้วยิงซ้ายไปหนึ่งทีโชคปรีชาพยายามจะบวกคืนครับแต่เจอแข้งซ้ายจังหวะสุดท้ายเข้าไปครับป้อมปืน พยายามจะสาดแข้งแรกก่อนครับดักเอาไว้แล้วนี่ครับจังหวะ พยายามจะเดินต่อยหมัดครับโอ้โหโชคปรีชาก็พยายามจะเลือกโต้เนื้อเนื้อชัดๆครับ โอ้โห ดูครับจังหวะซ้ายและเสียบซ้ายของทางด้านโชคปรีชา กดคอลงมาครับแม่สวยงามจริงๆครับดูครับ จังหวะหักพวงมาลัยเททิ้งลงไปอีกครับแม่แต่กรรมการนี่เซฟไว้อย่างสวยครับ เอาละครับตอนนี้ครับ champion จะอยู่ที่ระยองหรือว่านครศรีธรรมราชครับ โชคปรีชาหรือว่าป้อมปืนครับรวมไปถึงลุ้นเงินรางวัลครับ โอ้ท่านผู้ชมครับเราไปลุ้นกันดีกว่าครับ
โคตรมันเลยครับคุณผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงเฮ ดังๆ อีกทีหนึ่ง
โชคได้สมศักดิ์ศรี champion แบบนี้ครับ ก่อนจะไปลุ้น ก่อนจะไปฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ เราไปลุ้นรางวัลพิเศษก่อนดีกว่าว่า Fighter หรือ Super Fighter
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Super Fighter ปุ๋ยโฟร์แมน
รับกันไปคนละ หมื่น บาทครับ Both fighter receiving Super Fighter prize ten thousand baht each.
สมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าผู้ชนะจะมีเพียงหนึ่งเท่านั้นนะครับผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับและแชมป์คนที่หกสิบสามของรายการได้แก่นักชกจากมุม มุมแดง แรมโบ้เมืองระยองโชคปรีชา เย ลิขิตยิ ม
And our fifty-seven kilogram champion โชคปรีชาเยลลิกิตยิม from the red corner. ลำดับนี้ครับขอเชิญคุณชนาทิพย์อินุดม รองนายสนามมวย max muaythai คุณชาญชัยพึ่งเจียม รองนายสนามมวย max muaythai และคุณธงทรงเพียรทรัพย์ รองประธานบริษัท max muaythai ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลครับ
จบจากคู่นี้ความมันยังไม่หมดนะครับคู่ต่อไปคู่เอกของรายการนะครับ
ลำดับนี้ครับขอเชิญคุณชนาทิพย์อุดม รองนายสนามมวย max muaythai มอบเงินรางวัล สามหมื่น บาทให้กับรองชนะเลิศครับ ป้อมปืนปออาวทะเลบางสุเร และลำดับถัดไปครับขอเชิญคุณชาญชัยพึ่งเจียม รองนายสนามมวย max muaythai มอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับ champion ครับ
และแน่นอนนะครับวันนี้คนจะคาดเข็มขัดแชมป์ครับคุณธงทรงเพียรทรัพย์กัปตันมิกซ์นะครับรองประธานบริษัท max muaythai จำกัดคาดเข็มขัด champion คนที่หกสิบสามให้กับแรมโบ้เมืองระยองโชคปรีชา เย ลิขิตยิม เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับความมันยังไม่หมดครับช่วงหน้ากลับมาคู่เอกของรายการใน The Champion มวยไทยตัดเชือก